โรงเรียนบ้านยายคำ ตำบลยายแย้มพัฒนา
วัฒนา
เอาใหม่อีกที <laughs> ดอกดินบานที่โรงเรียนบ้านยายคำตำบลยายแย้มวัฒนาอำเภอเฉลิมพระเกียรติจังหวัดบุรีรัมย์ผู้ใดก็บ่ฮู้จักดอกดิน
ครับ
ฮู้จักว่าในดอกดินคือหยัง
บ่ครับ เพราะว่าผม โอ้โฮ เกิดใหม่ใหญ่รุ่นบ่รู้จัก
จริงๆแล้วดอกดินก็คือดอกดิน ดอกสีขาว
ครับ
ลวกกินก็ได้
ต่างกันจั่งใดครับ อาจารย์ ระหว่างดอกดินกับดอกกระเจียว
ท่านผอ.บุญเลือกตั้งแค่ไหน
ดอกดินเนี่ยจะออกดอกก่อนที่จะมีต้น
อืม
แต่กระเจียวเนี่ย
ใช่ครับ
มีต้นแล้วถึงจะมีดอก
ครับ
คือดอกดินเนี่ยจะมีดอกขึ้นมาก่อนเลย
ใช่ถูกครับ
ยังไม่มีใบไม่มีต้น
ถึงถึงถึงฤดู
ลอยองลงองลงมาเลย
แมน
มันก็
แล้วค่อยมีต้นงอกออกมาทีหลัง
ต้องครับ
ครับผม
จริงหรือเปล่าเนี่ย
บนเขาจริงภูพานมีครับ
เดี๋ยวมันต้องมีต้นก่อนไม่ใช่เหรอท่าน
เดี๋ยวเดี๋ยวเดือนมีนาเมษาต้องมาพิสูจน์ครับ
ไม่ใช่ครับ มีนา
โอ้ท่านก็ออร่าอยู่แล้วแดดก็ยังมาออร่าให้ท่านอีกนะส่องแสงสว่างให้กับดอกดิน
คือมันจะไม่มีใบครับอาจารย์ใบมันจะหายไปหมด
คือว่าในโลกใบนี้มีที่อื่นที่มีดอกดินมากกว่าเราไหมท่านที่เท่าที่รู้เอาเท่าที่รู้ก่อน
ถ้าโดยพื้นที่เท่ากันเนี่ยของเรามากกว่า
ในประเทศไทย
ปริมาณพื้นที่ใช่ครับในโลกครับในโลกเลยครับ
ในเอเชียในโลกเลย
ในโลก
in the world ฮะ number one in the world
เย่
ใครอยากเห็นฮะใครแย่แย่อยู่ไหนฮะ
เยอะ
Yeah.
มีแย่ด้วยเหรอมันต้องมีทรายนะแย่
ใช่ใช่ใช่
Yeah.
อ๋อ yes
yes เนี่ย
Yes.
ดอกดินมากที่สุดในโลกนะ number one in the world ที่โรงเรียนบ้าน
ใหญ่ครับ
ยายคำตำบล
ยายแย้มวัฒนา
เออ อ่าเฉลิมปะ
อำเภอ
เฉลิมพระเกียรติ
จังหวัด
บุรีรัมย์
บุรีรัมย์นอกจากทีมฟุตบอลแล้วนอกจากสนามแข่งฟุตมอเตอร์ไซค์แล้วโอ้โหดอกดินก็อันดับหนึ่งของโลก
ใช่
อะไรนักหนาบุรีรัมย์อยู่บ้านไหนจังหวัดใดเนี่ย
หนองคายครับ
มีอย่างว่าหนองคายเนี่ย
เฮ้ย นี่
โอ้ย
บั้งไฟพญานาค
อ๋อนี่ก็ชัยภูมิแห่นาคโหดกับแค่
มาทาง
คันตกแสดงว่าบ่มีศรัทธาบ่แม่นบ่มีศรัทธามึงกูมึงมึงมึงอันโยกกูแห้งอย่าลืมนะฮะดอกดินที่โรงเรียนบ้านยายคำวันนี้อาตมาพระสมปอง
ครับ ปลอดภัยมาเลยพร
และ
ยายสอนท็อปไลน์
ครับ
โดยการนำของท่านผอ.บุญลืออยู่มาสิบหกปี
ครับ
ไม่ย้ายไปไหนเลย
ครับ
ทุกอาคารสร้างเพราะออกอัลบั้มอะไรนะอาตมาสนใจประเด็นนี้
ตำนานบรรยายคำครับ
ตำนาน
ตำนานบ้านยายคำอัลบั้มชุดแรกใครเป็นนักร้องใครร้อง
บ้าน ศักดิ์ชัยเขาร้องเสียงเหมือน